บุหรี่ทำให้ปากดำเหมือนกินจาจังเมียงนะลูกนะ เป็นมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพอง ทุกคนรู้ทุกคนเคยเห็นข้อความบนซองบุหรี่ แต่ทำไม ยังสูบกันอยู่เรื่อยๆ วันนี้อีฉันเลยมีวิธีเลิกบุหรี่มาบอกกัน เป็นการใช้ห้าใจ เออ ไปดูกันนะ ข้อที่หนึ่งแรงจูงใจ ผู้สูบเนี่ยนะต้องหากำลังใจให้ได้ หาสิ่งที่รัก เช่นอะไร หมา เป็นคนรักหมานะ อย่าสูบให้หมาเห็นละกัน และศรัทธา เออ หรือกำลังใจจากคนในครอบครัวเพื่อเป็นแรงยึดเหนี่ยว และแรงจูงใจให้เลิกบุหรี่ อย่างเช่น ผู้ที่มีศรัทธาในหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ก็นำคำสอนของท่านมาใช้ที่ว่า หากอยากสูบให้อมน้ำไว้ ทำแบบนี้ สิบห้า วันเลิกได้ชัวร์ เออ ข้อที่สอง ใจอะไร ตั้งใจ ต้องตั้งมั่นแน่นอน กำหนดไปเลยว่าจะเลิกวันไหน เลิกเมื่อวาน วันนี้ยังสูบอยู่ไม่ได้นะ หากต้องการลดจำนวนบุหรี่ ต้องกำหนดว่ามวลสุดท้ายเนี่ยจะลดเมื่อไหร่ จะตัดให้เหลือครึ่งมวนแล้วสูบไหม อันนี้ว่ากันไป แต่ระยะเวลาที่ดีที่สุดคือหนึ่งเดือน และไม่ควรเกินสามเดือนนะ ข้อที่สาม ตัดใจเหมือนเวลาอกหัก ต้องมีความตัดใจว่าจะไม่สูบแน่นอน และไม่ควรกดดันไม่เครียด อย่าหักดิบการดื่มน้ำมากๆในสองอาทิตย์แรกเนี่ยจะช่วยคลายความกระวนกระวายและความหงุดหงิดลงได้ หากมีอาการอยากสูบ ผลไม้รสเปรี้ยวช่วยได้ เออ เช่นอะไร มะนาวอมไปทั้งลูกเลย ให้รู้สึกปวดกราม จะไม่อยากสูบและจะไม่อยากอ้าปากและนะ มะขามเปียกเอ่ย มะยม มะขามป้อม มะกอก อะไรมะมะเนี่ยช่วยได้ อ่ะ ควรพกติดตัวไว้เลย อยากสูบเมื่อไหร่ รูดมะขามรูดมะขาม และเคี้ยวอย่างช้าๆ เคี้ยวไปเรื่อยๆประมาณ สองถึงสาม นาทีจะช่วยได้ นอกจากนี้ควรจะกินผักเยอะๆ และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ควรกินอาหารรสจืดและเคี้ยวให้ช้าร่อน กินผักต้มไปเลย มะขามเอาไปต้มก็ได้นะ ข้อที่สี่ แข็งใจ หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะกระตุ้นให้สูบอีกคืออะไร แอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์นั่นเอง และไม่ควรไปที่ที่เคยไปแล้วก็จะสูบ อย่างเช่น ร้านอาหารที่ไปกับเพื่อนเป็นประจำความรู้สึกอยากสูบเนี่ยนะจะเฉลี่ยประมาณ สามถึงห้า นาทีแรก ข้ามผ่านตรงนั้นไปให้ได้ หรือไม่ให้ไปช้ากว่าเพื่อนสักห้านาที เออ เราจะไม่มีอารมณ์อยากสูบและ หลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้นนะลูกนะ ข้อที่ห้า ดีใจ เมื่อตัดสินใจและเลิกได้แล้วเนี่ย ถือว่าการเลิกบุหรี่เป็นการให้รางวัลกับตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุข มีสุขภาพดี ไม่ทำร้ายครอบครัวและไม่ทำร้ายคนที่เราไม่รู้จักด้วย เออ ดีเชียว ดีใจ ขอบคุณข้อมูลจากสสส ด้วยความเต็มใจค่ะ